จะทำอะไรก็ไม่มีรู้ไม่รู้จักคิด แล้วมักจะเชื่อตามที่เขาทำมา กราบพระไหว้พระก็กราบขอ ให้ช่วยให้ปกป้องให้คุ้มครองให้รักษา ทั้งพระศาสดาก็ไม่เคยสอน ว่าให้กราบและขออย่างนั้น คำว่ากราบว่าไหว้ก็คือเคารพรักนับถือยอมรับสิ่งที่สูงกว่าเราเพื่อเราจะได้เอาเป็นแบบฉบับ เอาเป็นตัวอย่าง หรือว่าอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ที่เขาคนที่เราเคารพรักนับถือ ก็แปลว่าเราละทิฏฐิการถือเนื้อถือตัวทุกอย่างมีเหตุผลหมดกราบก็มีเหตุผลไหว้ก็มีเหตุผลให้ก็มีเหตุผลทำก็มีเหตุผล แต่เราไม่ค่อยทำอย่างเหตุผลนิยมเรามักจะทำเป็นประเพณียมคือขออ้อนวอนกราบพระก็อ้อนวอนขอ พุทธธรรมประสงค์มาปกป้องคุ้มครองรักษาอภิบาลพระพุทธเจ้าไม่ใช่แขกยามที่จะไปปกป้องคุ้มครองรักษาใคร พระองค์มาอาคาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นพี่ชี้ทางบอกทางเท่านั้น ทางผิดอย่าเดินทุจริตทั้งสามทุจริตกายวาจาใจอย่าทำสุจริตควรทำสุจริตกายวาจาใจควรทำพระองค์ก็บอกดังนี้ แต่พระองค์ไม่เคยบอกเลยว่าเราจะมาคุ้มครองปกป้องรักษาเธอ ก็มันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นในสังคมพุทธ ไปเที่ยวอ้อนวอนขอร้องประจบประแจงเหมือนกับท่านเป็นพระเจ้าคอยรับการเซ่นสรวงอ้อนวอนขอร้องจาก สังคมไทยที่เป็นชาวพุทธ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดจากคำสอนพระศาสดาเป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากทำนองครองธรรม พระศาสดาไม่เคยบอกว่าเราจะมารับเรื่องร้องเรียนที่เธอมาร้องทุกข์ต่อเรา เมื่อเธอมีทุกข์มาอ้อนวอนเราเธอ เราจะบำบัดคุ้มครองสาไม่มี ผู้เจ้าไม่เคยบอกนั้น ท่านบอกทุกข์ก็มีเหตุเหตุของทุกข์ก็มีเหตุวิธีดับทุกข์ก็มีเหตุ ทุกข์ก็ตัณหาของเจ้าเป็นเหตุให้เกิดทุกข์หรือแก่เจ็บตายเป็นสภาวะทุกข์ ก็ต้องมาดูอีกว่าแก่เจ็บตายก็เป็นทวาสภาวะทุกข์ที่เป็นจริง ทุกข์เพราะตัณหาในใจของเจ้าที่อยากและไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์ แล้วอยากแล้วได้มาสมอยากแล้วก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่อยากแล้วไม่ได้สมอยากเป็นทุกข์ไม่ใช่ ได้มาสมอยากก็เป็นทุกข์เพราะเจ้าสมอยาก เจ้าจะทุกข์เพราะรักษาสิ่งที่เจ้าได้ตามอยาก เจ้าได้อยากได้อะไรมาก็เป็นทุกข์จะต้องหวงแหนห่วงหาอะไรอาวรณ์ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ได้มาแล้วจะต้องทุกข์เพราะหวงห่วง กังวลวิตกเร่าร้อนทุรนทุรายที่จะต้องรักษาดูแลคุ้มครองปกป้องมัน ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์ ไม่ว่าวัตถุข้าวของเงินทองได้มาแล้วก็ต้องหวงห่วงมัน ก็เรียกเป็นสภาวะเป็นตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เรียกภาวะตัณหา ได้มา มีอยู่เป็นทุกข์ อยากได้มาเป็นกามตัณหาทุรนทุรายอยากได้มาเป็นกามคือไขว่คว้าหามา มันทุกข์ยังไง ทุกข์เพราะตะเกียกตะกาย ทุกข์เพราะตะเกียกตะกายเพื่อจะได้มา เหมือนจะได้เงินได้ทองได้ข้าวได้ของเนี่ยทุกข์ไหมเหนื่อยไหมไปทำมาค้าขายทำไร่ทำนาทำสวนทุกข์ไหมร้อนไหมเหนื่อยไหมปวดหลังปวดเอวไหม ทุกข์ อาการที่ต้องแข่งไหม ต้องแข่งขันกันไหมทำไร่ทำนาทำสวนต้องแข่งกันไหมในราคาค่างวดต้อง ราคาดีที่ไหนก็ต้องไปแข่งเพื่อจะไปแข่งขันเพื่อจะเอาราคาดีๆแม้แต่หาก็เป็นทุกข์เพราะจะต้องร้อน เหนื่อยยากลำบาก ไม่มีใครที่อยากได้แล้วจะเป็นสุขโดยส่วนเดียว ระหว่างอยากได้ก็ต้องลงทุนน่ะ ลงทุนไถไร่ไถนาลงทุนทำมาหาลงทุนซื้อถูกขายแพงต้องลงทุนทั้งนั้น ระหว่างลงทุนมันก็ต้องอาศัยทุน แล้วขาดทุนมีโอกาสไม่มีได้กำไรมีโอกาสไม่มี เพราะนั้นตัณหานี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ดังนี้ก็รู้ ไม่ใช่ไปอ้อนวอนขอร้องแต่อย่างมันมีเหตุมีปัจจัยทั้งหมดแหละ จะได้มาก็ต้องลงทุนลงแรง และระหว่างลงทุนก็เรียกว่ากามตัณหา อยากได้มา พอได้มาสมอยากแล้ว หวงอีกแหละหวงอีกแหละ ได้คนมาก็หวงห่วงได้ของมาก็หวงห่วงได้เงินมาก็หวงห่วงได้หน้าตามาก็หวงห่วงได้ชื่อเสียงมาก็หวงห่วงได้คนรักมาก็หวงห่วงได้ของรักมาก็หวงห่วง ไอ้หางหวงห่วงนี่ก็เรียกภาวะตัณหา ภาวะแปลว่ายึดมั่นถือมั่นหวงห่วงและเป็นเหตุให้เกิดทุกข์กังวลวิตกเร่าร้อนทุรนทุราย กลัวว่าสิ่งที่เราได้แล้วจะเป็นอื่นไป กลัวลูกที่เราได้มาแล้วมันจะได้คนไม่ดีจะได้ผัวไม่ดีจะได้เมียไม่ดีจะได้อะไรไม่ดี นี่ได้มาแล้วเป็นทุกข์ได้ร่างกายดีๆมาแล้วเป็นทุกข์ทุกข์ยังไง อ้าวทุกข์มันจะแก่ทุกข์มันจะเจ็บทุกข์มันจะตายได้ผัวมาแล้วก็เป็นทุกข์กลัวมันจะมีเมียน้อย ได้เมียมาแล้วก็เป็นทุกข์กลัวมันจะไม่นอกใจ ต้องเอาอกเอาใจแล้วเป็นทุกข์ อันนี้คือภาวะตัณหาภาวะตัณหาแปลว่าได้มาแล้วต้องกังวลเป็นทุกข์ ตามอกตามใจไม่ได้ตามอกตามใจก็เป็นทุกข์ นี่คือภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา เบื่อ ได้มาแล้วนานๆก็เบื่อแล้ว ได้อะไรนานๆเบื่อ เบื่อเสื้อผ้าอันเก่าเบื่อรถอันคันเก่า เบื่อผัวเมียคนเก่าทิ้งก็เสียดายจะทนอยู่ก็เบื่อ จะอยู่นานๆก็เบื่อ แล้วจะทิ้งก็โอ้ของเองดีเสียดายดีว่านี่วิภาวะตัณหาแปลว่าเบื่อ เบื่อของเก่าอยากได้ของใหม่ ป้าของใหม่จะดีเท่าเก่าไหมโน่รถเก่าป้า เบื่อนะ อยากได้ของใหม่ป้า ถ้าได้ของใหม่เขาจะว่าเองเวอร์ไปไหม ถ้าได้ของใหม่ไหมเขาจะว่าเอง อวดร่ำอวดรวยอวดมั่งมีไหมป้าอยากได้ใหม่ก็กลัว กลัวว่าเขาหนาหนาหนาตาเร่อว่าเองขี้อวด ป้า ใจทนอยู่ก็ของเก่าก็เบื่อ จะอยากได้ใหม่ก็กลัวเขาว่าป้า ป้านี่ป้าป้าอยู่นี่เลยดิยุงอยู่นั่นเลยดิ นี่คือวิภาวะตัณหา ความเบื่อของเก่าอยากได้ใหม่เป็นทุกข์ เบื่อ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 สุขภาพร่างกายเก่าๆ เบื่อขาเบื่อแข้งเบื่อหลังเบื่อเอวเบื่อหน้าเบื่อตาเบื่ออะไรเป็นทุกข์ เบื่อเป็นทุกข์ เบื่อที่ไม่ได้สมอยากเป็นทุกข์ถ้าได้สมอยากแล้วพอเรา <laughs> ดีใจ พอไม่ได้สมอยากก็เป็นทุกข์อีกแหละ ตัณหาจึงไปไหนเกิดทุกข์ตัณหาสามตัวนี่แหละนี่ถ้าเรามารู้อย่างนี้ไม่มีการอ้อนวอนขอร้องอย่างพุทธธรรมพระสงฆ์มาช่วยไม่ใช่ ทุกอย่างมามีเหตุมีปัจจัยทั้งหมดเลย แม้จะได้มา ด้วยกามก็เป็นทุกข์ ไม่ได้มาแล้วกามก็เป็นทุกข์ที่จะต้องหวงห่วงแม้ได้มาแล้วนานๆไปก็เบื่อแล้วก็อยากได้ใหม่เป็นทุกอย่าง ทำไมถึงเบื่อ ก็อยากได้ใหม่ จึงเบื่ออันเก่า เบื่ออาหารเก่าๆก็อยากได้ใหม่ๆมา มันเป็นทุกข์ มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนี้เองถ้าเห็นอย่างนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย ศาสนาก็มีเงี้ยก็สอนแค่นี้พระองค์ก็สอนแค่ว่า ถ้าว่าสภาวะทุกข์ก็แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์อันนี้คือสภาวะทุกข์ แต่ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์พระองค์ดับได้ว่า ดับที่ได้ดับที่ความอยาก อยากอะไรอยากได้อยากเป็นเจ้าของอยากหวงห่วงอะไรอาวรณ์ ถ้าละความอยากได้ก็พ้นทุกข์ ละความเบื่อได้ก็พ้นทุกข์ ถ้ายังละความเบื่อไม่ได้ละความอยากไม่ได้ละความหวงไม่ได้ก็ยังเป็นทุกข์อยู่นั่นเอง มันก็มีอยู่แค่นี้ พอรู้ต้นเหตุแล้วจะมีอะไร ต้นเหตุมันก็มีอยู่สามตัวมันเท่านี้ ต้นเหตุคืออยาก อยากทุกครั้งเป็นทุกข์ทุกครั้ง เพราะอะไร แล้วเราเคยได้สมอยากบ้างไหม ได้ เราเคยไม่ได้สมอยากบ้างไหมเคย นั่นแหละปรารถนาอยากได้แล้วไม่ได้จะเป็นทุกข์ แล้วของที่เราไม่อยากได้กลับได้มาเป็นทุกข์ เห็นไหม ที่เราไม่อยากได้แต่มันได้เป็นทุกข์ ไอ้ที่อยากได้ไม่ได้เป็นทุกข์ เพราะอะไรเพราะไม่ได้สมอยากเป็นทุกข์ แล้วได้มาของที่สมอยากแต่มันไม่ได้สมอยากเพราะเราไม่ต้องการแต่มันได้มาเป็นทุกข์ เนี่ยอยากเป็นอย่างนี้ ใครเคยได้สมอยากไปทุกอย่างบ้าง สิ่งที่เราไม่อยากได้มันกลับได้มา แต่ก็ต้องทนทุกข์อยู่กับสิ่งที่ได้มานั่นแหละ ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่ได้มาแล้ว ก็จะพอใจในสิ่งที่อยากได้ แต่สิ่งที่อยากได้มันไม่อยู่กับเราแล้วก็ฝันเอานึกเอาเองอยากได้มันก็ไม่ได้เป็นของเองไอ้เองไม่อยากได้มันก็มาเป็นของเองเห็นปะ ก็เป็นทุกข์อีกแหละ เป็นทุกข์เพราะต้องทนอยู่กับของที่ไม่อยากได้ มันก็อยู่แค่นี้มนุษย์ ไม่มีการอ้อนวอนขอร้องพุทธนะเพิ่มมาช่วยไม่มี ท่านไม่มาช่วยหรอกท่านบอกว่าธรรมของพระองค์เนี่ยเอาไปดูแล้วจะช่วยได้ช่วยอย่างไรช่วยพ้นทุกข์ได้ ช่วยเห็นแจ้งได้ช่วยให้ปล่อยวางได้ช่วยให้รู้จำเป็นจริงได้ ไม่ใช่ท่านมาช่วยปกป้องคุ้มครองเราแต่เราต้องเอาปัญญาของพระองค์ที่สอนแล้ว มาติดที่เราให้เป็นปัญญาของเรา เมื่อเรามีปัญญาปุ๊บมันก็แก้ทุกข์ได้แก้ปัญหาได้แก้อุปสรรคได้ แต่พระองค์ไม่เหาะมาช่วยเราหรอกพระเจ้าไม่ใช่ผู้มาปกป้องคุ้มครองเราหรอก แต่ท่านเป็นแต่บอกทางให้เราทำ ชี้ทางให้เราทำ เราจงเดินทางที่พระองค์ห้ามไว้อย่าเดินทางและจงเดินตามมรรคทางดำเนินที่ถูกต้องพระองค์สอนแล้วก็แค่นี้ ศาสนาพระองค์ก็ไม่มีอะไร อาคาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นที่ผู้ทางบอกทางเท่านั้นผู้ชี้ทางถูกทางผิดแล้วก็บอกทางผิดอย่าเดินถูกควรเดินเถิดดังนี้คือคำสอนพระศาสดายะถาวาริวาหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังปกปติชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณีโชเตระโสยถาสพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะพิวาทนาสีสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันเตโยโนสุขังภา ลัง กินเข่าเลยไปยกท่อไอ้ท่อตัวนู้นไปไว้ตรงนู้นให้เรากินท่อที่เป็นรูป